พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอซีริกร
ซีโอสิริกร
นะ ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ก็เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ คนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ อ๋อเมื่อวันนั้นมาถามว่าวันจันทร์เงินเดือนจะออกไหมแล้วทายว่าไม่ออกเขาก็เลยมาถามอีกว่าพรุ่งนี้เงินเดือนจะออกไหมแสดงว่ามันไม่ออกจริง
อืม เขาขาดเงินอยู่ นะ
ๆใช
บ่ริษัทมันขาดเงินอยู่ นะไปทำงานกับเขาได้ยังไงเนี่ยฮะ เออ
เราเคยดูดวงให้เขาว่าเราจะได้งานได้ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้ละนะเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าจะได้เงินไหมวันอังคาร
พรุ่งนี้เงินเดือนจะออกไหมคะคุณมุก
ไม่มีเงินขึ้นนะบอกได้แค่เนี้ย
อ่าเงินเดือนออกค่ะพรุ่งนี้
อืม
โอ้ได้เยอะนะเนี่ย
ไม่รู้ได้เยอะหรือเปล่า
ระดับคิงถือเหรียญเลย
ขอให้ได้ก็พอนะนาทีนี้ผมบอกได้เลยเพราะแต่ละบริษัทแทบจะประดาตัวกันแล้วตอนนี้ ขนาดพ่อค้าแม่ค้าขายในตลาดขายกระบะก็เป็นคันๆแล้วกว่าจะมาขาขายกันได้ตอนนี้
แชร์แล้วฟ้าค่ะจะได้รับเงินก้อนไหมคะ
ยังอ่ะ ยังอ่ะสามวันนี้ยังอ่ะเพราะยังไม่มีเงินปรากฏ
ถ้า ถ้าจะได้นะมันได้ครึ่งเดียวยังไงไม่รู้อะเหมือนเขายังไม่
อืม อืม
เขายังไม่เขาเรียกอะไรอะ เราไม่รู้ว่าได้จากใครเนาะเราจะพูดคำว่าไหนเดียว่าอะไรเดีย
ก็ได้แค่ครึ่งเดียวว่างั้นอ่ะบอกได้แค่นี้ไพ่บอกว่าได้แค่ครึ่งเดียว
อืม ทำราชการค่ะอ๋อ
ทำราชการแล้วมันเงินไม่ออกก็ว่างงไหม นะถ้าทำราชการแล้วเงินไม่ออกให้ไปทำทำไมเสีย <laughs> หรือว่าเขาไอ้นี่เบิกงบเบิกช้ากันงง อืม เออขนาดราชการนะเนี่ยฮะ
อืม
บางคนเขาบอกว่าครูไม่ได้เงินเดือนตั้งสี่ห้าเดือนนะ เขาบอกตกเบิกกัน อันนี้เรื่องจริงนะ นะ ผมจะ
แล้วคุณมุกนี่โอ้จำได้เขาชอบมาถามเรื่องงานว่าจะได้งานไหมจะได้งานไหมในช่วงนั้นนะคะ
อืม อืมอืม
ขอบคุณค่ะนะคะซิลลี่ฟ้านะคะ
อืม
ขวัญพรายในเดือนนี้จะได้เดินทางไหมคะ
ก็ดูให้แค่สามวันนี้อย่างเดียวนะ
อ๋อพายไม่ใช่พรายผี
try
ภายในเดือนนี้จะได้เดินทางไหมคะคุณขวัญ
try
เอาพรายจริงไหมล่ะเอาพรายไหมล่ะ จะเอาพรายไหมล่ะ
try try สามวันนี้นะยังไม่ได้เงินอ่ะสามวันเนี้ยแต่ยังไม่ได้เดินสามวันนี้
เดือนนี้จะได้เดินทางไหมคะได้ค่ะเดินไปแบบไปแบบจนๆน่ะ
ต่อไปลำบากเหลือเกิน อืม
ไปแบบเหนื่อยๆแบบหิวๆจนๆน่ะ
ไปอย่างลำบาก
เดินเดินทางใช่ค่ะเบิกช้าพอดีตรงกับวันหยุดค่ะขอบคุณค่ะแม่นมากค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังตกเบิกผมอ่ะเคยตกเบิกนานสุดเลยนะ สี่เดือนติด แต่เงินเดือนอ่ะออกนะแต่เบี้ยเลี้ยงอ่ะรออีกสี่เดือนอ่ะโอ้ยเขาบอกอะไรรู้ไหม ปีงบประมาณปีนี้ทางเรายังไม่อนุมัติให้นะโอ้โห
ตอนนั้นจันจันทับทำ อ่านโลโลกันเลย
อืมนะ ไอ้นี่เบี้ยเลี้ยงยังไม่ออกหลักโลออกแล้วนะ เดินทางกันไปหลายสิบกิโลแมวนะ
เนี่ย บรรยากาศมันให้นะไอ้รถตู้นอนอะ
อืม
บรรยากาศมันดีนะ ไปต่างจังหวัดอะ
แต่ว่ามันน่าเสียดายอยู่ลำบาก
แต่แต่เสียงมันดังแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแบบ แล้วของฮอปแอร์ป่ะ
มีทั้งพัดลมทั้งแอร์โดนหมดอ่ะ
อ๋อ
นะเดี๋ยวปรับสลับไปเรื่อยแต่ชั้นหนึ่งไม่ขออยู่โอ้โหโคตรหนักเลยเตียงเตียงหนักมาก โอ้โหแบบหลังแทบหักเลยแอนเลย
จะบอกว่า ตอนที่โอเดินทางไปขอนแก่นด้วยรถไฟอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าจะเป็นรถแอร์ตู้นอนแอร์แล้วโอก็ไปนอนชั้นบนสุดเขาเรียกอะไรแบบมันจะเป็นแบบเตียงเตียงที่ติดอยู่กับผนังอะ
อืม อืม รู้ รู้รู้รู้
ที่มันอยู่ข้างบนสุดเลยอะ
เตียงนอนชั้นบนเตียงนอนชั้นบน
ใช่
มันมันสี่สี่สิบที่นั่งอะนะ
แล้วก็ ตอนแรกตอนแรกอยู่ข้างล่าง
อืม
เอ๊ะแล้วทำไมเราขึ้นมาชั้นอ๋อราขากลับหรือเปล่าหรือขาไปเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
ชั้นสองแอร์นะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ
แอร์ อืม
มีใครมาอีกไหม
มีก๊อฟเข้ามา
อ๋อ
จะเล่าให้ฟังแล้วกันเอาตรงๆนะ
อืม
เมื่อก่อนเขาก็อยากจะไปไกลกันถ้าไปไกลกันถึงหาดใหญ่กลับมาได้ประมาณสองพันกิโล นะ
หมายถึง
สองพัน ก็ได้อาจจะได้เบี้ยเลี้ยงถึงสองพันเพราะว่ามันเดินทางไกลไง
อ๋อหลักกิหลักกระบาทเหรอ
มันเท่าไหร่อะมันแล้วแต่ถ้าเมื่อก่อนคนการถูพื้นเขาก็บอกเขาได้เท่าไหร่วะ หกสิบห้าสตางค์ แต่ของเราเนี่ยได้ประมาณสัก เกือบบาทหรือไงนี่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วน่าจะเกือบบาทหรือไงไม่รู้
บาทหนึ่งสองพันกิโลก็ได้ต้องสองพัน
อืม
อืม
ได้ได้เกือบไม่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 ถึงดีได้
แล้วแล้วถ้าเป็นรถตู้นอนแบบพัดลมอ่ะมันก็เสียงดังแง่เลยดิ
ก็เราก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะมันคืองานนะ
ไม่ใช่หมายถึงคนไปขึ้นขึ้นไปนอนอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ก็ก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะคุณมาเลือกมาอยู่เองนะ นะอุตส่าห์ให้ตู้พัดลมตั้งหนึ่งตู้แล้ว นะ
เคยด้วยล่ะ
อืม
ใครมาทำอะไรก็ไม่รู้ตอนตอนดึกๆพอดี โอ้ยังไม่หลับเช้าโอ้ก็เปิดผ้าม่านออกดูปรากฏว่ามีพระ
อืม
พระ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 สงฆ์อะนะ
อืม
เขา บอกโวยวายมันต้องโวยวายตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขา โอ้ว่าโอ้ไม่ค่อยไว้ใจเขาเลยเขาตื่นอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเขานอนหมดแล้วเขาก็ดูมองซ้ายมองขวาแล้วเขาก็แบบไปเหมือนแบบจับอะไรแล้วมันล้มลงมาเสร็จแล้ว
อืม
พอคนตื่นหรือว่าคนไปดูเปิดมาผ้าม่านมาดูอะคือมันไม่มีใครแล้วไงแล้วเขาเดินจากตรงที่เขานอนอ่ะมาตรงที่คนอื่นทำไมอ่ะคนอื่นเขานอนทำไมแล้วแบบมาบอกว่าเอ้ยคือเหมือนโวยวายกลบเกลื่อนว่าเนี่ยเขาไม่ได้ขโมยนะอะไรเงี้ยเข้าใจปะมีมีใช่ป่ะแบบเนี้ย
มีใส่ใส่ความ
พระแบบสักเต็มตัวเลยนะแล้วแบบ
เออเออเออรู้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  คือ ไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดนะถึงแม้เป็นพระแต่ก็ใช่ว่าจะบริ่สุทธิ์นะพูดตรงๆนะ
อะไร ใช
คือบางคนแต่งพระมาก็มีเยอะแยะไปบางคนไม่ใช่พระจริงก็มีที่ผมเจอมาไม่ใช่ว่าไอ้นี่แม้กระทั่งเป็นข้าราชการโวยวายบอกว่าเครื่องเพชรหายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นสุดท้ายโทษผมเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่เห็นว่าจะเจอเพราะว่าผมไม่ได้เอาไปแล้วผมก็ไม่ได้ยุ่งด้วย
<sighs> เหลือเวลาอีกสองนาทีนะคะไม่มีใครถามเลยเหรอ
อืม คือจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
อืม
สี่สิบที่คุณอยู่เลขที่สองอ่ะหัวตู้นู่นแล้วผมมาอยู่ท้ายตู้อ่ะ อยู่ท้ายสุดตู้เลยนะแล้วแถมอยู่ระหว่างช่วงข้อต่อด้วยอ่ะเอาแค่นี้แหละ บางคนน่ะของหายกันน่ะคือผมจะเล่าให้ฟังแล้วเอาตรงๆเลย
อืม
ก็โทษบอกว่าพนักงานเอาไปเปล่าแล้วพนักงานอยู่ที่ไหนล่ะพนักงานนู่นไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้านี่พนักงานไปอยู่นู่นอยู่ไหนอยู่ตู้คอต่อนู่นด้านหลังนู่นเลยสุดเลยอ่ะสุดตู้เลยอ่ะ
แล้วบอกเขาไหม
บอกแล้วไงก็บอกว่าอยู่ไปอยู่ข้างหลังสุดตู้เลยไม่ได้อยู่หัวตู้เลย
แล้วเขาพิจารณาใช่ป่ะว่าไม่ใช่ท็อปใช่ปะ
ไม่ ไม่หรอกก็ก็
ว่าไม่ใช่ท็อปใช่ป่ะ
ไม่เขาเขาเขาก็สังเกตเราแต่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรนี่เพราะว่าเราเราเราอยู่ท้ายตู้สุดเลยเพราะว่าเราก็เอาเหล็กเอาอะไรปิดหน้าหมดแล้วพูดตรงๆเลยว่าการเดินทางอ่ะถ้าเก็บของไม่ดีอ่ะของมันก็หายไปเรื่องจริงนะ โจรขโมยมันมาทุกรูปแบบ
เออแล้วเขาก็วางแบบกระเป๋าเดินทางเอาไว้แบบใกล้ๆใกล้ๆที่เขานอนกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่แต่มันก็ต้องไว้นอก นอกที่นอนอ่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจมันมีที่วางเฉพาะ
คือเอาไว้ที่พื้นอ่ะ
อืม
บางคนเอาไว้ที่พื้นอ่ะท็อป
เข้าใจเข้าใจเรื่องพวกนี้เรื่องปกติ
แล้วพอออกของมันของของมันหล่นปุ๊บคนก็ตกใจเขาก็เปิดดูว่ามีอะไรแล้วพระก็โวยวาย
มันมีเยอะ
อืม
อืม
โอ้เห็นแล้วโอ้ก็แบบโอ้กลัวเลยอ่ะแบบสักเต็มตัวโอ้จะเดินไปฉี่โอ้ยังแบบต้องระวังเลย อืม
พนักงานไง เราบางทีล็อกตู้ทิ้งเลยผมล็อกตู้เลยแล้วเขาของหายกันขึ้นมาอย่ามาโทษกันบอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในตู้ผมพูดเลยนะ มันจะมีถ้าเป็นตู้นอนพัดลมอ่ะมันจะดีอย่างหนึ่งตรงส่วนห้องน้ำแล้ว และช่วงส่วนห้องห้องของพนักงานอ่ะมันจะดันประตูปิดได้แล้วเอาโต๊ะปิดเลยคราวเนี้ยถ้าของหายนะข้างในนั่นละไม่เกี่ยวกับพนักงานแล้วพนักงานหายไปอยู่แล้ว นะเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อ่ะ
อืม
สิบแล้วค่ะ
เอาละนะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านอาจารย์โอโดยตรง
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะตามนี้ครับ
มาแล้วค่ะไอติม
แล้วผมตามนี้ครับนะเอาละนะก็หมดเวลาลงแล้วนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน